ในวันที่ แปด พฤษภาคม ปี สองพันแปด ณ เมืองเล็กบนภูเขาแห่งหนึ่งในรัฐโคโลราโด เด็กหนุ่มอายุ สิบแปด ปีที่มีชื่อว่า Joshua Maddux ได้ก้าวจากบ้านในยามเช้าตรู่ พร้อมกับแจ้งพี่สาวว่าเขาจะออกไปเดินเล่นสักพัก ซึ่งเป็นกิจวัตรที่เขาทำเป็นประจำเสมอมา แต่ในวันนั้น เขาก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย เวลาผ่านไป เจ็ด ปี ในฤดูร้อนของปี สองพันสิบห้า ขณะที่ช่างก่อสร้างกำลังรื้อถอนกระท่อมไม้เก่าหลังหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากบ้านของเขาเพียงไม่กี่ร้อยเมตร พวกเขากลับพบบางสิ่งบางอย่างที่ติดคาอยู่ในปล่องไฟ นั่นคือโครงกระดูกมนุษย์ และในไม่ช้ามันก็รับการยืนยันว่าเป็นร่างของโจชัว เด็กหนุ่มผู้ที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อเจ็ดปีก่อน การค้นพบร่างของเขาไม่ได้ปิดคดีนี้ หากแต่กลับเปิดฉากคำถามใหม่ที่ซับซ้อนยิ่งกว่าเดิม วันนี้ มิสทีเรีย จะพาท่านผู้ชมพบกับ เรื่องราวการเสียชีวิตอย่างปริศนาที่เริ่มต้นจากคดีการหายตัว เด็กหนุ่มที่ร่างไร้ลมหายใจเข้าไปติดในปล่องไฟแสนคับแคบที่ไม่มีร่องรอยว่าเขาเข้าไปได้อย่างไร มันเกิดอะไรขึ้นกับเขา มันจะเป็นเพียงอุบัติเหตุ หรือจะมีอะไรที่เราคาดไม่ถึง ซ่อนอยู่เบื้องหลัง Joshua Maddux ปริศนาเจ็ดปี เด็กหนุ่มในปล่องไฟ โจชัว เวอร์นอน แมดดักส์ เกิดเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่เมืองวูดแลนด์พาร์ค รัฐโคโลราโด เมืองเล็กๆ ที่มีประชากรราว แปดพัน คน ท่ามกลางป่าสงวนแห่งชาติไพบนเทือกเขาร็อกกี้ บ้านที่โจชัวอาศัยอยู่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากพื้นที่ป่าธรรมชาติ เพียงเดินไม่กี่นาทีก็ถึงเนินเขาที่มีเส้นทางเดินป่าให้สำรวจ ความใกล้ชิดธรรมชาติตั้งแต่วัยเยาว์นี้มีอิทธิพลต่อโจชัวเป็นอย่างมาก เขากลายเป็นเด็กหนุ่มที่รักสัตว์และลงในกิจกรรมกลางแจ้ง ไม่ว่าจะเป็นการเดินเขา ตกปลา หรือออกค่ายพักแรมกับกลุ่มเพื่อนๆ โดยเหตุการณ์ได้เริ่มต้นขึ้น ในเช้าวันที่ แปด พฤษภาคม ปี สองพันแปด โจชัวได้บอกกับเคทแมดดักส์พี่สาวของเขาว่าจะออกไปเดินเล่นสักพัก ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไร เพราะเป็นสิ่งที่เขาชอบทำเป็นประจำอยู่แล้ว ทว่าเมื่อถึงค่ำวันนั้น โจชัวก็ยังไม่กลับถึงบ้าน ทำให้ครอบครัวเริ่มรู้สึกผิดสังเกตและเป็นห่วง ข้ามคืนไปจนถึงวันรุ่งขึ้น เขาก็ยังไม่ปรากฏตัว ทำให้ไมค์ผู้เป็นพ่อพยายามโทรหาเพื่อนๆของลูกชาย แต่ไม่มีใครพบเห็นตัวโจชัวเลย ไม่มีร่องรอยบ่งบอกว่าเขาอยู่ที่ใดทั้งสิ้น เมื่อเวลาผ่านไปหลายวันโดยไร้วี่แววของโจชัว ในที่สุดวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันแปด หลังจากที่โจชัวหายตัวไปได้ ห้า วัน ไมค์จึงตัดสินใจแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตำรวจได้รับแจ้งความคนหายและเริ่มดำเนินการตามหาโจชัว อย่างไรก็ดี ในช่วงแรกนั้นยังไม่พบหลักฐานใดๆที่บ่งบอกว่าเกิดเหตุร้ายแรงกับตัวเขา และการที่โจชัวมีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ และกำลังอยู่ในช่วงวัยรุ่นที่สามารถใช้ชีวิตอิสระ ทำให้ทางเจ้าหน้าที่มีสมมติฐานเบื้องต้นว่าเขาอาจแค่หนีออกจากบ้าน หลังแจ้งความได้ไม่นาน ครอบครัวและเพื่อนบ้านรวมถึงเจ้าหน้าที่ต่างช่วยกันออกตามหาเบาะแสของเขาทั่วบริเวณเมืองวูดแลนด์พาร์คและพื้นที่ป่ารอบๆที่คาดว่าเขาอาจเดินเที่ยวไปตามลำพัง แต่การค้นหาก็เป็นไปอย่างยากลำบาก หลายสัปดาห์เปลี่ยนเป็นหลายเดือน โดยที่ไม่มีหลักฐานหรือร่องรอยใดๆถูกค้นพบเลย ไม่พบตัวโจชัวหรือสิ่งของเครื่องใช้ที่เป็นของเขาเลยแม้แต่น้อย ทำให้ความหวังที่จะพบตัวเขาก็เริ่มเลือนรางลงทุกที ประกอบกับในสายตาของตำรวจณขณะนั้น ก็ยังคงมองว่าโจชัวคงหนีออกจากบ้าน เพราะไม่พบหลักฐานการทำผิดกฎหมายใดๆ และไม่มีเบาะแสใหม่ๆให้ตามต่อ พวกเขาจึงหยุดการสอบสวนลง และก็ได้กลายเป็นคดีคนหาย แต่ครอบครัวแมดดักส์ยังไม่ยอมแพ้ พวกเขาออกปิดประกาศให้ข้อมูลผ่านสื่อ หรือแม้กระทั่งเดินทางไปทั่วประเทศ ทันทีที่ได้ข่าวมีการพบเห็นบุคคลคล้ายโจชัว แม้ครอบครัวแมดด็อกส์จะยังเชื่อว่าโจชัวยังมีชีวิตอยู่ แต่ไม่ว่าจะพยายามอย่างไร พวกเขาก็ได้แต่ความว่างเปล่า และยังคงเฝ้ารอวันที่โจชัวจะกลับมา เจ็ดปีผ่านไปหลังจากวันที่โจชัวหายตัวไป โดยที่ไม่ใครคาดคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น จนกระทั่งในช่วงปลายฤดูร้อน ปี สองพันสิบห้า ก็ได้มีเหตุการณ์สำคัญที่พลิกโฉมคดีนี้อย่างสิ้นเชิง ในเช้าวันที่ เจ็ด สิงหาคม ปี สองพันสิบห้า คนงานก่อสร้างกลุ่มหนึ่งกำลังลงมือรื้อถอนกระท่อมไม้เก่าหลังหนึ่งในย่านใกล้บ้านครอบครัวแมดดักส์ กระท่อมหลังนี้ห่างจากบ้านครอบครัวแมดดักส์เพียงไม่กี่ช่วงตึกเท่านั้น กระท่อมไม้ดังกล่าวถูกปล่อยทิ้งร้างมามากกว่า สิบ ปีจนเก่าทรุดโทรม ในวันที่รื้อถอน คนงานนำรถแบ็คโฮมาช่วยรื้อผนังและโครงสร้างต่างๆจนมาถึงส่วนปล่องไฟของกระท่อม และเมื่อพวกเขาเริ่มทุบปล่องอิฐกับเตาผิง ก็ต้องผงะภาพสยดสยองที่ปรากฏตรงหน้า เพราะภายในปล่องไฟนั้นติดคาอยู่ด้วยร่างของมนุษย์ร่างหนึ่ง ชักเมอร์ฟี่ผู้เป็นเจ้าของอยู่ในเหตุการณ์ขณะนั้นด้วย เขารีบแจ้งตำรวจให้มายังที่เกิดเหตุทันที และเมื่อเจ้าหน้าที่และทีมชันสูตรศพของเคาน์ตี้เดินทางมาถึง ก็พบว่าสิ่งที่อยู่ในปล่องไฟคือร่างของเด็กหนุ่มคนหนึ่งในสภาพแห้งกลายเป็นมัมมี่บางส่วน ร่างนั้นอยู่ในท่างอคุดคู้อยู่ในช่องแคบ แต่กลับหัวและช่วงขาอยู่ด้านบนใกล้ศีรษะ ลักษณะคล้ายเด็กทารกในครรภ์ นอกจากนั้นร่างยังมีแขนข้างหนึ่งยกขึ้นมาปิดใบหน้าด้วยท่าทางประหลาด เช่นเดียวกับเสื้อผ้าของร่างนั้น ซึ่งมาสวมเพียงเสื้อยืดแขนยาวบางๆเพียงตัวเดียว ไม่มีเสื้อผ้าชิ้นอื่นอยู่บนร่างกายเลย ภายหลังมีการสำรวจภายในกระท่อม และทีมสืบสวนกลับพบเสื้อผ้า รองเท้าและถุงเท้าผู้ตาย ถูกถอดกองและพับไว้อย่างเรียบร้อยวางอยู่ข้างเตาผิงภายในกระท่อม ราวกับว่าผู้ตายได้ถอดมันออกเองก่อนปีนเข้าปล่องไฟ เจ้าหน้าที่ได้เคลื่อนย้ายร่างดังกล่าวจากปล่องไฟอย่างระมัดระวัง เนื่องจากบางส่วนโครงกระดูกได้หลุดแยกจากกันเพราะติดอยู่นานเกินไป จากนั้นก็นำส่งไปยังสำนักงานชันสูตรเพื่อพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล ไม่นานนัก ผลการตรวจสอบทางทันตกรรม ก็ยืนยันตรงกับประวัติของ Joshua Maddux ที่สูญหายไปเมื่อปี สองพันแปด เด็กหนุ่มที่ครอบครัวตามหามานานนั่นเอง นอกจากนี้ครอบครัวยังจำได้ว่าที่ปลายนิ้วชี้ขวาของร่างนี้ได้ขาดหายไป ซึ่งตรงกับบาดแผลเก่าของโจชัวในวัยเด็กที่เคยประสบอุบัติเหตุจักรยานอีกด้วย การค้นพบน่าสะพรึงนี้จึงไขปริศนาส่วนแรกได้ว่าโจชัวไม่ได้หนีหายไปไหนไกลเลย ร่างของเขาอยู่ห่างจากบ้านของเขาเพียงไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้น หลังจากการรอมานานถึงเจ็ดปี ข่าวการพบศพครั้งนี้ได้สร้างความเศร้าและสะเทือนใจครอบครัวแมดดักไปอย่างมาก แม้จะมีบทสรุปที่ไม่มีใครอยากให้เกิด แต่การพบร่างของโจชัวก็ทำให้ครอบครัวได้มีโอกาสทำพิธีศพและไว้อาลัยแก่เขาอย่างถูกต้อง เป็นการปิดฉากการรอคอยที่ยาวนานอย่างขมขื่น แม้การพบร่างของโจชัวจะช่วยคลี่คลายคำถามของครอบครัวแมดดักส์ได้ แต่มันกลับนำมาซึ่งปริศนาต่อมา นั่นคือเกิดอะไรขึ้นกับเขา และเขาเข้าไปอยู่ในปล่องไฟได้อย่างไร การชันสูตรศพเผยเห็นข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตของโจชัว นั่นคือร่างกายของเขาไม่มีร่องรอยบาดแผลจากการต่อสู้หรือการถูกทำร้าย ไม่พบร่องรอยกระดูกหัก ไม่มีบาดแผลถูกแทง ไม่มีรูกระสุน และไม่พบน้ำยาหรือสารพิษใดๆในร่างกายของเขาเลย ผลการตรวจสารพิษยังยืนยันว่าเขาไม่ได้ใช้ยาเสพติดหรือสารมึนเมาใดๆในช่วงก่อนเสียชีวิตอีกด้วย นอกจากนี้จากสภาพศพ แพทย์ประเมินว่าโจชัวน่าจะเสียชีวิตไม่นานหลังจากที่หายตัวไป ไม่ได้มีชีวิตอยู่หลายสัปดาห์หรือหลายเดือนหลังจากวันนั้น โดยแพทย์ได้ให้ข้อมูลว่าเขาไม่ได้เสียชีวิตจากการอดอาหาร แต่มีแนวโน้มว่าเขาได้เสียชีวิตจากภาวะขาดน้ำ ซึ่งใช้เวลาเพียงไม่กี่วัน หรือไม่ก็เป็นภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำเกินไป ที่อาจเกิดขึ้นภายในวันหรือสองวันเท่านั้น อันที่จริง คืนที่โจชัวหายไปในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนั้น อุณหภูมิในป่าแถบนั้นจะลดต่ำลงถึงประมาณหกองศาเซลเซียสเลยทีเดียว ซึ่งหนาวเย็นเพียงพอที่จะทำให้คนหมดสติและเสียชีวิตจากความหนาวภายในเวลาไม่นาน โดยนายแพทย์ผู้ทำการชันสูตรได้สันนิษฐานว่าภาวะไฮโปเทอร์เมีย หรือภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำเกินไป น่าจะเป็นสาเหตุการเสียชีวิตที่เป็นไปได้มากที่สุดสำหรับคดีนี้ จากหลักฐานทั้งหมดที่มีและไม่มีสิ่งบ่งชี้ต่อการฆาตกรรมอย่างชัดเจน ทางเจ้าหน้าที่ชันสูตรจึงลงความเห็นในช่วงปลายเดือนกันยายน ปี สองพันสิบห้า ว่า การตายของ Joshua Maddux เป็นการเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ สอดคล้องความเห็นของตำรวจที่ว่าเขาอาจจะพยายามปีนปล่องไฟลงมาและติดอยู่เอง อย่างไรก็ตาม เมื่อผลสรุปดังกล่าวได้เผยแพร่สู่สาธารณะ หลายคนรวมถึงครอบครัวของโจชัวกลับไม่ปักใจเชื่อว่าเป็นเพียงอุบัติเหตุธรรมดา รายละเอียดหลายอย่างของคดีนี้มันชวนให้สงสัยว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นมากกว่านั้น อันดับแรกคือลักษณะทางกายภาพของปล่องไฟของกระท่อมหลังดังกล่าว ชักเมอร์ฟีเจ้าของกระท่อมได้เปิดเผยว่าเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีก่อน ตอนที่เขาสร้างปล่องไฟนี้ขึ้นมา เขาได้ติดตั้งตะแกรงเหล็กหนาไว้ที่ด้านบนปล่องไฟโดยจะด้วยข้อเหล็กหลายตัว เพื่อกันไม่ให้สัตว์หรือเศษซากใดๆลงไปในปล่อง ตะแกรงนี้มีความแข็งแรงไปอย่างมาก และไม่มีทางที่ใครจะพังมันเข้ามาทางปล่องไฟได้แน่นอน เมอร์ฟี่ยืนยันเช่นนั้น และในเมื่อโจชัวติดอยู่ในปล่องไฟ นั่นแปลว่าถ้าตะแกรงนั้นยังอยู่ เขาย่อมไม่มีทางปีนลงไปจากด้านบนได้แน่ๆ แต่ในรายงานการชันสูตรครั้งแรก กลับไม่ได้เอ่ยถึงการพบตะแกรงเหล็กนี้เลย ทางเจ้าหน้าที่ชันสูตรได้ให้เหตุผลว่าอาจเป็นไปได้ว่าตะแกรงนั้นได้ผุพังไปตามกาลเวลา หรือไม่ก็หลุดหายไปในขั้นตอนการรื้อถอนซากกระท่อม เพราะหลังจากเกิดเหตุ คนงานได้รวบรวมเศษโลหะต่างๆในซากปรักหักพังไปขายทิ้ง โดยไม่รู้ว่ามีตะแกรงดังกล่าวอยู่ ด้วยข้อโต้แย้งของเมอร์ฟี่นี้ ตำรวจถึงกับตัดสินใจเปิดการสอบสวนคดีของโจชัวขึ้นมาอีกครั้ง หลังประกาศผลไม่กี่วัน เนื่องจากเริ่มเห็นความไม่ชอบมาพากลหลายอย่างในคดีนี้ เกินกว่าจะมองข้ามไปได้ และเมื่อยิ่งสอบทวนรายละเอียดอื่นๆของที่เกิดเหตุ ก็ยิ่งพบจุดน่าสงสัยเพิ่มเติม นั่นคือชิ้นส่วนเฟอร์นิเจอร์ภายในกระท่อมอย่างหนึ่ง นั่นคือเคาน์เตอร์ครัวไม้ขนาดใหญ่ ถูกขนลากมาจากผนังครัว วางพิงปิดทางออกของเตาผิงจากด้านในกระท่อม กล่าวคือ ปล่องไฟที่โจชัวติดอยู่นั้น ถูกบล็อกทางออกด้วยเคาน์เตอร์ไม้แผ่นใหญ่จากด้านในบ้าน ดังนั้นหากโจชัวลงมาจากด้านบนจริง เขาจะไม่มีทางดิ้นรนออกมาจากเตาผิงด้านล่างได้เลย เพราะมีสิ่งกีดขวางขนาดใหญ่ปิดทับอยู่ คำถามคือ ใครเป็นคนยกเคาน์เตอร์ไม้อันหนักนี้มาขวางไว้ และทำเพื่ออะไร ถ้าโจชัวปีนเข้าไปเอง เขาคงไม่สามารถดึงเคาน์เตอร์ไปขวางเตาผิงจากด้านในได้แน่ๆ จุดนี้ทำให้หลายคนเชื่อว่าต้องมีบุคคลอื่นอยู่ในกระท่อมนั้นและมีส่วนเกี่ยวข้องการตายของเขา นอกจากนี้ท่าทางที่โจชัวติดอยู่ในปล่องไฟก็ดูผิดธรรมชาติ การจะเข้าไปติดในสภาพเช่นนั้นได้จำเป็นต้องปีนลงไปไปเอาศีรษะนำลงมาก่อน ซึ่งคนทั่วไปไม่ค่อยทำกัน ยิ่งไปกว่านั้น แพทย์ผู้ชันสูตรยังเคยให้ความเห็นไว้ก่อนหน้านี้ว่าท่านี้ผู้ชมได้คิดว่าต้องใช้คนสองคนช่วยกันยัดเขาลงไปถึงจะเป็นไปได้ กล่าวคือเป็นไปได้ยากมากที่โจชัวจะมุดลงไปท่านั้นด้วยตัวคนเดียวโดยสมัครใจ ยิ่งพิจารณาจากความจริงที่ว่าเสื้อผ้าของเขาถูกถอดออกมาวางไว้ข้างล่าง ยิ่งทำให้สถานการณ์ดูแปลกประหลาดเกินกว่าจะเกิดจากความคิดหรือการกระทำปกติของคนคนหนึ่งเลย จุดนี้เองที่หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าหากโจชัวยอมถอดเสื้อผ้าออกและเปลี่ยนปล่องไฟลงมาจริง แสดงว่าในตอนนั้นเขาอาจอยู่ในสภาพจิตใจที่ไม่ปกติ หรือมีสติไม่ครบถ้วน ซึ่งอาจเกิดจากผลของสารบางอย่าง หรืออาการทางจิตไปเฉียบพลัน แต่ดังที่ทราบกันว่าไม่มีสารเสพติดหรือยาใดๆในระบบร่างกายของเขา และคนรอบข้างก็ยืนยันว่าเขาไม่มีอาการป่วยทางจิตมาก่อน ปริศนานี้จึงยังคงไม่กระจ่าง หลังพิจารณาจุดน่าสงสัยทั้งหมด รายงานการชันสูตรฉบับแก้ไขก็ยอมรับว่าสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงจะไม่อาจสรุปได้แน่ชัด โดยระบุความเป็นไปได้ทั้งอุบัติเหตุ ฆาตกรรม หรือไม่สามารถระบุ การเสียชีวิตอันแปลกประหลาดของ Joshua Maddux ได้ก่อให้เกิดการถกเถียงและทฤษฎีต่างๆมากมายในหมู่ผู้คน หลายคนพยายามตีความหลักฐานที่มีและเติมเต็มช่องว่างของเรื่องราวนี้ โดยทฤษฎีหลักๆที่ถูกพูดถึงมีดังนี้ อุบัติเหตุ นี่คือข้อสรุปของทางการว่าโจชัวเสียชีวิตเพราะความโชคร้ายของตัวเอง ตามทฤษฎีนี้โจชัวอาจเดินเข้ามาที่กระท่อมร้างด้วยความอยากรู้อยากเห็น หรือหาที่หลบหนาว แต่เมื่อพบว่าประตูกระท่อมล็อก เขาจึงปีนขึ้นหลังคาและมุดลงปล่องไฟเพื่อหวังเข้าไปข้างใน แต่กลับติดอยู่กลางทาง เขาเคลื่อนไหวไม่ได้ และไม่มีใครได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของเขา สุดท้ายก็เสียชีวิตลงเพราะความหนาวจัดและการขาดน้ำภายในปล่องอิฐแคบๆนั้น โดยพี่สาวของโจชัวเองก็เคยกล่าวทำนองนี้ว่า น้องชายของเธออาจทำตัวเป็นเด็กวัยรุ่นทั่วไป ที่เข้าไปลองดีเข้าไปสำรวจที่แปลกใหม่ และเกิดอุบัติเหตุอันน่าสยดสยองขึ้น โดยที่ไม่มีใครรู้ หลายคนมองว่าทฤษฎีนี้เป็นคำอธิบายที่น่าเศร้าสลด แต่ก็เป็นไปได้ โจชัวอาจไม่ได้คิดรอบคอบถึงผลที่จะตามมา และการตัดสินใจที่ขาดการไตร่ตรองนั้นนำเขาไปสู่จุดจบโดยไม่ตั้งใจ อย่างไรก็ตาม ทฤษฎีนี้ก็ยังไม่สามารถตอบคำถามเรื่องตะแกรงเหล็กหรือเฟอร์นิเจอร์กั้นเตาผิง ทำให้บางส่วนของสังคมยังลังเลที่จะเชื่อคำอธิบายนี้ทั้งหมด การฆาตกรรมหรือการลักพาตัว นี่คือทฤษฎีที่หลายคนเชื่อมากที่สุด เนื่องจากหลักฐานหลายอย่างในที่เกิดเหตุชวนให้นึกถึงการกระทำของบุคคลอื่น มากกว่าจะเป็นอุบัติเหตุ ทฤษฎีนี้มีหลายแนวทางย่อย บางคนสันนิษฐานว่าโจชัวอาจถูกใครบางคน ซึ่งอาจเป็นคนรู้จักหรือคนแปลกหน้า ล่อลวงหรือบังคับมายังกระท่อมนี้และทำร้ายเขา จากนั้นก็นำร่างของเขายัดเข้าไปทางเตาผิงจากด้านล่าง และปิดทางออกเอาไว้ เพื่ออำพรางซ่อนศพให้พ้น ซึ่งอธิบายได้ว่าทำไมเคาน์เตอร์ถึงมากั้นเตาผิง คนร้ายอาจบังคับให้เขาถอดเสื้อผ้าออกก่อนยัดเข้าไป หรือไม่ก็เอาเสื้อผ้าเข้ามาพับวางไว้หลังจัดฉากเรียบร้อย ทฤษฎีนี้สอดคล้องความเห็นของชักเมอร์ฟี่ เจ้าของกระท่อมที่มั่นใจว่ามีคนจับโจชัวยัดปล่องไฟ เพราะไม่มีทางที่เขาจะเข้าไปเองได้ หลายคนมองว่าจุดที่พบศพใกล้บ้านมากเกินไป ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่อาจบ่งบอกได้ว่า คนร้ายเลือกซ่อนร่างในที่ที่คาดไม่ถึง แทนที่จะนำไปทิ้งใกล้ตัวให้เสี่ยงต่อการถูกพบเจอ นอกจากนี้ในทฤษฎีฆาตกรรมยังมีการกล่าวถึงบุคคลต้องสงสัยหนึ่งคนที่มีชื่อเล่นว่าแอนดี้ ซึ่งเป็นคนรู้จักในละแวกนั้น ตามบันทึกของตำรวจหลังโจชัวหายตัวไป ก็ได้มีสายโทรศัพท์นิรนามหลายสายแจ้งเบาะแสมายังตำรวจ ระบุว่ามีคนบางคนได้พูดจาโอ้อวดว่าตนเองมีส่วนรู้เห็นการตายของโจชัว หนึ่งในชื่อถูกเอ่ยถึงคือชายที่เรียกตัวเองว่าแอนดี้ โดยมีผู้ใช้ในเว็บบอร์ด Reddit ระบุว่าช่วงก่อนที่โจชัวหายตัวไป เขาเริ่มไปคบหาชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าแอนดี้ ซึ่งมีพฤติกรรมแปลกประหลาด ต่อมาไม่นาน แอนดี้คนนี้ก็ได้ย้ายลงไปอยู่รัฐนิวเม็กซิโก และก็ไปก่อเหตุอาชญากรรมรุนแรงในปี สองพันเก้า ทำให้เขาถูกจับกุมในคดีฆาตกรรมในครั้งนั้น และที่น่าขนลุกก็คือ มีคนเคยได้ยินว่าแอนดี้ได้พูดโอ้อวดว่าเขาเอาโจชัวฝังไว้ในหลุมแล้ว ซึ่งคำพูดนี้ฟังดูสอดคล้องกับสภาพศพที่ถูกพบในช่องปล่องไฟเป็นอย่างมาก เมื่อข่าวการพบศพของโจชัวกระจายออกไป มีชาวบ้านหลายคนพยายามเรียกร้องตำรวจลองสอบสวนแอนดี้คนนี้ดู เพราะเขาเป็นคนสุดท้ายที่ถูกพบว่าอยู่กับโจชัวก่อนหายตัวไป และมีประวัติอาชญากรรมรุนแรง อย่างไรก็ตาม ตำรวจกลับไม่ได้ดำเนินการเอาจริงเอาจัง โดยมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่แทบไม่ตอบสนองต่อการแจ้งเบาะแสเหล่านี้เลย และไม่ได้เชิญตัวของแอนดี้มาสอบถามเลยด้วยซ้ำ อีกทั้งในทางคดีก็มีหลักฐานโดยตรงที่ผูกมัดเข้ากับการตายของโจชัว ท้ายที่สุดแล้วไม่มีใครถูกตั้งข้อหาใดๆที่เกี่ยวข้องการตายของโจชัว ทำให้ตำรวจได้ปิดคดีนี้ลง โดยที่ไม่มีผู้กระทำผิดมาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยความคลุมเครือของหลักฐานและปมปริศนามากมาย คดีการเสียชีวิตของ Joshua Maddux จึงยังคงเป็นที่ถกเถียงและเป็นที่กล่าวขวัญในหมู่ผู้คน บางคนเชื่อสนิทใจว่าเป็นเพียงอุบัติเหตุประหลาดที่น่าเศร้า ขณะที่อีกหลายคนได้ปักใจว่าต้องมีบางอย่างร้ายแรง บางก็เชื่อว่าเขากำลังหนีอะไรบางอย่างในคืนนั้น และเข้าไปซ่อนตัวในปล่องไฟ บางก็เชื่อว่ามีคนลวงเขาเพื่อมาฆาตกรรม ปริศนาบางข้ออาจไม่มีวันได้รับคำตอบที่แน่ชัด แต่คดีของ Joshua Maddux เด็กหนุ่มในปล่องไฟผู้นี้ จะยังคงเป็นเรื่องเล่าลึกลับที่ทั้งน่าเศร้าและชวนขนลุก ซึ่งผู้คนจะกล่าวถึงอีกนานเท่านาน เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ มิสทีเรีย ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ